สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Hello Denmark นะคะ กับ One Summer Day in Copenhagen กับชินนี่ค่ะ เรามาเปิด One Summer Day ของเราที่สถานที่ area เหล่านี้ของ Copenhagen ชื่อว่า Christianshavn ค่ะ อ่ะ เรามีเราก่อนจะพูดถึง Christianshavn นะคะ Summer Day ก่อน Summer ของเดนมาร์กเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเริ่มจากในช่วงมิถุนากรกฎาสิงหาเนาะ ร้อนสุดเนี่ยคือกรกฎากับสิงหาเนี่ยค่ะ เดนมาร์ก can be very hot นะคะคุณขา ความร้อนของหน้าร้อนสามารถไปได้ถึงประมาณ สามสิบ องศาก็มี หรือมากกว่านั้นก็มีนะคะ แต่มันไม่ได้ทั้ง สาม เดือนช่วงซัมเมอร์นะที่เป็นแบบนั้น ร้อนสุดๆแบบ สามสิบ องศาเนี่ยอาจจะมีสัก วันสองวันใน ในเดือนหนึ่งหรือในอาทิตย์หนึ่งเต็มๆในเดือนหนึ่งจะเป็นแบบนั้นมากกว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาร้อนเนี่ยจะร้อนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา ในช่วงซัมเมอร์พระอาทิตย์นะคะคุณจะขึ้นตั้งแต่ตีสี่ประมาณนั้น ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือ พระบิณฑบาตก็คือพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สว่างโล่งโจ้งเราด้วยนะคะ เสร็จปุ๊บไปตกนู้นเลยค่ะ ห้าทุ่มเที่ยงคืน ประมาณนั้นเลย คือเอา เอาเป็นว่าหน้าหนาวไม่ได้เห็นแสงอาทิตย์ เห็นกันทั้งวี่ทั้งวันในหน้าร้อนไปเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้กิจกรรมของคนเดนมาร์กในหน้าร้อนที่ทำบ่อยสุดก็คืออาบแดดค่ะ จะแบบไปตามสถานที่ต่างๆ ตามสวนตามอะไรนั่งอาบแดดกันเต็มที่ แล้วก็ใส่ชุดโชว์ผิวโชว์อะไรได้เต็มที่ พอหน้าร้อนต้องใส่คลุมเป็นเพนกวินทางฤดูมาตลอด สี่ห้า เดือนในหน้าหนาว อันนี้ก็เป็นเป็นโอกาสที่ใช้ได้เต็มที่นะคะ แต่ก็ว่าไปพูดถึงความร้อนจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า มันค่อนข้างจะร้อนขึ้นในทุกๆปีนะ เอาจริง ไม่ได้ร้อนเท่าเมืองไทยหรอก แต่มันมีความร้อนขึ้นกว่าไอในอดีตแต่ก่อน ในทุกๆปีจริงๆนะคะ เราก็ไม่แน่ใจว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุของที่เรียกว่าภาวะโลกร้อน โลกร้อนหรือเปล่านะคะ แต่ในเดนมาร์กเนี่ยเขาจะสร้างก็สร้างความตระหนักตระหนักรู้เกี่ยวกับภาวะโลกโลกร้อนโดยการที่จะมีเก้าอี้ค่ะ ซึ่งดิฉันมาถ่ายตรงนี้เพราะดิฉันจะหาเก้าอี้อันนั้นนะคะ มันไม่มี แต่เดี๋ยวให้นกใส่รูปไป มันจะเป็นเก้าอี้ที่ เขาเรียกอะไรทำให้ขามันสูงขึ้นมาค่ะ จากปกติที่ขาเก้าอี้มันก็อยู่ระดับขาแล้วเนาะ อันนี้คือสูงคือแบบต้องต้องตะกิกตะกายขึ้นไปนั่งอ่ะ เพราะเขาต้องการให้เกิดการตระหนักรู้ว่าถ้าภาวะโลกร้อนเนี่ยคงดำเนินต่อไปแบบนี้ ระดับน้ำทะเลมันจะมากขึ้นเกิดภาวะน้ำท่วมจนกระทั่งต้องมีเก้าอี้ที่สูงระดับนี้ขึ้นมาอะไรประมาณนั้นเนาะ โอเค เกริ่นมาซะมากมายแล้ว เดี๋ยวเราไปดูว่า One day in summer in Copenhagen เนี่ยชินนี่จะทำอะไรบ้างไปดูค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มวันของเรากับ Summer Day ของเรานะคะ ด้วยมื้อเที่ยงบวกเช้าของเราขอเริ่มที่ร้านนี้เลยค่ะ ร้าน Alice นะคะ เป็นร้านเบเกอรี่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะคะ อันอันหนึ่งของโคเปนเฮเกนเลยนะคะ มีหลากหลายมากมาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าเขามีอะไรบ้างค่ะ ถ้าเป็นช่วงหน้าอื่นๆที่ไม่ใช่ summer อะค่ะ ชินนี่ก็จะกินพวกแบบ คาปูชิโน่หรือไม่ก็ครัวซอง คาปูชิโน่ที่เนี่ยพิเศษตรงที่ว่านมเขาอร่อยมาก คือนมแบบนมของเขามันใส่เป็นอะไรก็อร่อยโดยเฉพาะคาปูชิโน่เนี่ยคือปกติไม่กินกาแฟเท่าไหร่แต่ยอมคาปูชิโน่ร้านนี้จริงๆ ส่วนครัวซองที่สุดค่ะร้านอลิสเป็นที่หนึ่งที่ครัวซองดีมากๆ แต่วันนี้เราไม่ได้กินทั้งสองอย่างเพราะเราเป็น summer นะคะ เราร้อนมากเลยค่ะข้างนอก เพราะฉะนั้น summer ที่อลิสสิ่งที่ควรจะกินคือไอศครีมค่ะ และอลิสเนี่ยทำไอศครีมได้เด็ดมากโดยเฉพาะอันบนนี้ไอศครีมรสนม คือฉันเกริ่นไปว่านมเขาทำคาปูชิโน่ก็อร่อยใช่ไหมคะ พอมาทำไอศครีมปุ๊บ ที่สุดเป็นไอศครีมนมที่มีความนมหอมมาก แล้วก็ไม่หวานมาก แล้วก็ดิฉันคาดว่าวัฟเฟิลโคนตรงเนี้ยก็ต้องอร่อยเช่นกัน เพราะเขาทำขนมปังอร่อยนะคะ กินข้าวมาแล้วไม่ใช่ข้าวสิกินไอติมเนาะ ไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้กินไอติม ซึ่ง อร่อยมากไอติม พูดเมื่อกี้นี้แล้วยังพูดไม่จบยังคำนึงถึงความอร่อยของไอติมโดยเฉพาะไอตัววอฟเฟิลเนาะเขาไม่ได้ให้สองอันนะที่เขาให้ที่ฉันสองอันในวอฟเฟิลซ้อนกันเพราะว่านางทำอันแรกก็แตกนางเลยซ้อนให้อีกอันหนึ่งก็เลยได้กินวอฟเฟิล นะโคนของร้านอลิสอร่อยมากนะคะอ่ะ พูดไปเรามาสถานที่ต่อไปแล้วก่อนอันอื่นก่อนก่อนไปดูbackground ข้างหลังอันนี้คืออะไร อันนี้นะคะแท่นเขียวๆเนี่ยมีหลายเยอะแยะมากเลยตามถนนหลายแท่นมากเลยนะคะ อันนี้คือที่ชาร์จค่ะ ที่ชาร์จรถที่เป็นรถ electric car นะคะอ่ารถไฟฟ้าเออก็จะชาร์จได้ตรงนี้ซึ่งเขาบอกว่าชาร์จโดยการต้องต้องโหลดแอป แล้วก็คงจะจ่ายงงจ่ายเงินผ่านแอปอะไรอย่างเงี้ยคุณขาอ่ะแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะ ประเด็นก็คือสิ่งนี้ค่ะ เราจะพามาดูสิ่งนี้ที่เรียกว่า Church of Our Savior ค่ะ ก็คือ Savior ก็คือผู้ปลดปล่อย ผู้ปกป้อง ผู้พิทักษ์อะไรประมาณนั้นนะคะ เออ นั่นแหละค่ะ คือชื่อของโบสถ์นี้ ซึ่งถ้าดูข้างบนนั้นจะมี เอ่อ คนที่เขาบอกว่า Our Savior ก็คือผู้ปกป้องผู้พิทักษ์เป็นยอดอยู่ข้างบนนั้นนะคะ โบสถ์นี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งเจ็ดห้าสาม คศนะคะ ไม่ใช่พศ หนึ่งเจ็ดห้าสาม นั้นอยู่ประมาณช่วงของปลายปลายอยุธยา สร้างมาก่อนรัตนโกสินทร์นะคะคุณค่ะ สร้างตั้งแต่ปลายปลายอยุธยาเลย ยังสวยงามอยู่แบบนั้น และคุณสามารถเดินขึ้นไปได้ด้วย แต่การเดินขึ้นไปนั้นนะคะ สี่ร้อย สเต็ปนะคะ ก็ค่ะ ก็คิดดูแล้วกัน สังขารไหวก็เดินขึ้นไปนะ ลิฟต์เลิฟไม่มีนะคะ เพราะว่าคุณต้องเดินวนแบบนั้นนะคะ การเดินวนแบบนั้นน่ะ อันดับแรกนะคะ คุณจะเห็นวิวของโคเปนเฮเกน สามร้อยหกสิบ องศาทั้งหมดเลย ทุกทิศทุกทิศทุกทางละ และโบสถ์อันเนี้ยมันสูงมาก มันไม่มีตึกสูงอื่นๆมาบดบังบรรยากาศของคุณ ถ้าคุณไหวไขข้อยังโอเค สี่ร้อย สเต็ปสามารถขึ้นไปได้นะคะ แล้วก็ในวันที่ฟ้าใสแบบช่วง summer อย่างเงี้ย มันไม่มีเมฆเลย คุณสังเกตได้ฟ้าใสมาก คุณสามารถเห็นวิวข้ามไปถึงสวีเดนก็คือมัลเมอร์ได้เลยนะคะ มัลเมอร์เป็นเมืองชายแดนของสวีเดนที่ ที่ เอ่อ ใกล้กับโคเปนเฮเกนมากนั่นเองค่ะ เนื่องจาก สี่ร้อย สเต็ปนะคะ เอ่อ คุณแล้ว แล้วมันจะแคบมากๆ เพราะฉะนั้นการที่จะมีคนเข้าไปใช้บริการหรือไปดูข้างในโบสถ์นี้ คุณจะต้องจองเวลามา เพราะถ้าคุณดุ่มๆเข้าไปเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้เข้าไป เพราะว่าเขาต้องจำกัดคนที่จะขึ้นไปข้างบนนะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาเนี่ย ให้จองล่วงหน้าผ่านอินเทอร์เน็ตมาก่อนจะสะดวกที่สุดค่ะ อ่า อย่างเช่นวันนี้นะคะ เป็นต้น ต่อให้ไขข้อที่ฉันบอกว่าอยากขึ้น ก็เต็มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากมาก็อาจจะต้องบุ๊กล่วงหน้าสักนานๆหน่อยนะคะ มันมีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้ราคาค่ะคุณ ถ้าเป็นราคาของผู้ใหญ่ก็จะตกประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นคิดราคาไทย ราคา Danish คือ หกสิบเก้า เอ่อ โครเนอร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นทัวร์อีกอย่างหนึ่ง มีเฉพาะ summer เท่านั้นนะคะ ทุกวันเสาร์ในช่วงกรกฎาคมแล้วก็สิงหานะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่า Sunset Tour ก็คือมาดูพระอาทิตย์ตก ซึ่งดิฉันว่านะคะ ทัวร์เนี้ยคงประมาณ ห้าทุ่มอ่ะ เพราะว่า sun มันจะเซตใน ในฤดูร้อนนี่มันประมาณ สี่ห้าทุ่มนะคะ ก็อาจจะเป็นทัวร์ที่ต้องใช้เวลา มานานนิดนึงนะคะ อันนี้วันในแล้วเขาก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะคุณในวันพฤหัสอย่างเช่นในตอนเนี้ยจะมีคอนเสิร์ตอะไรแบบเนี้ยซึ่งฟรี คือมันจะมีกิจกรรมบางกิจกรรมอะที่มันฟรีในโบสถ์เนี้ยมันก็มีคุณก็ต้องมาจับตาดูเอานะคะไอ้ เขาเฮ้ยเราเข้าไปดูได้ข้างในเราเข้าไปดูข้างในเนาะแต่เราจะไม่สามารถพูดได้อะไปดูบรรยากาศข้างในค่ะ อลังการค่ะ เอาจริง เป็นความอลังการแบบออก back กลับไปปี หนึ่งเจ็ดห้าแปด เลย ช่วงศตวรรษที่ สิบแปด เลยโบสถ์อันเนี้ย สวยค่ะ เออ แล้วก็ฟรีด้วยนะ เมื่อกี้นะที่เข้าไปไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะคะ เข้าไปได้ แต่ก็ต้อง เขาเรียกว่าไม่พู เอ่อ เงียบเสียงนิดนึงเวลาเข้าไป แต่ถือว่าคุ้มเลย แล้วสวยจริงๆค่ะ กิจกรรมหนึ่งที่ในหน้าร้อน ในวันวันหนึ่งที่คนเดนมาร์กเขาชอบทำนะคะ คือนี่ค่ะ เรือ คุณเห็นไหมคะ นั่งเรือ เช่า อันนี้คือเรือเช่านะคะ เช่ากันแบบ สี่ห้า คนไปเลย แล้วก็นั่งกันมีปิกนิก มีการดื่มนู่นนี่นั่นบนเรือได้เต็มที่ มันมีหลายไซส์นะเรือที่เช่าอ่ะ มีไซส์แบบนั่งหลายคนแบบนี้ นั่งสองคน สามคนก็มี แม้กระทั่งที่คุณเห็นเมื่อกี้นี้ นั่งคนเดียวคือเป็นปั่นจักรยาน เป็นจักรยานเรือค่ะ ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ทั้งหมดนี้คือกิจกรรมที่สนุกมากที่จะทำในช่วงซัมเมอร์นะคะ แต่คุณก็ต้องรับผลกรรมของแดดที่มหาศาลที่จะลงมาในการอยู่บนเรือที่แบบเปิดโล่งแบบนั้น ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากในช่วงหน้าร้อน แม้จะอยู่เดนมาร์ก ซึ่งคุณคิดว่ามันไม่ได้ร้อนมาก แต่แดดมันแรง เพราะฉะนั้นน่ะ อ่า sunscreen อะไรพวกเนี้ยจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนั้นก็เป็นแบบนั่งคนเดียวเนาะ เป็นเรือ เรือแจวแบบนั่งคนเดียวนะคะ อันนั้น เออ <laughs> พูดซะ เป็นเรือคายัก เรือคายักนะคะ ยังไม่จบ ไอช่วง summer เนี่ย จริงๆเรามาเนี่ยไม่ได้เย็นเท่าไหร่ ถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยนะคะ แล้วโดยเฉพาะช่วงเอ่อวันศุกร์วันเสาร์ช่วงเย็นเนี่ย สิ่งที่คุณเห็นก็คือ ไอ้ที่ที่อยู่ริมริมน้ำแบบเนี้ย จะเต็มไปด้วย วัยรุ่น วัยไม่รุ่น <laughs> วัยกลางคนทุกวัยนะคะ มานั่งกันแล้วก็มาดื่มเบียร์ดื่มแอลกอฮอล์ด้วยกันก็คือมาทำสิ่งเรียกว่า Hygge ในแบบที่เดนมาร์กทำได้ในช่วงอ่า summer นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้แหมเราก็แบบโดยปกติแล้วอะดิฉันน่ะไม่ได้มานั่งเรือหรอก คุณ ดิฉันน่ะ มานั่งดูเรือ นี่ก็เป็นอีก activity อีกอีกกิจกรรมหนึ่งที่คุณอยากจะทำก็ได้นะคะ คุณไม่ต้องมานั่งเรือ คุณอยู่บนบก sit beautiful sit beautiful sit beautiful นั่งสวยๆไป แล้วก็ดู เพราะเรือบางเรือเนี่ย จะมีงานดี งานดีของดีเดนมาร์กก็คือแบบ ถอดทรงถอดเสื้อ โชว์กล้ามโชว์หุ่น อันนี้เป็นเป็นช่วง เขาเรียกอะไร เป็นช่วง show off นะคะของทั้งสาวๆ หนุ่มๆ ของเดนมาร์กนะคะ ใครหุ่นดีเลเวลไหนก็โชว์กันเต็มที่กำไรก็ตกที่สายตาของ คนนั่งดูนะคะ ก็ enjoy วิวธรรมชาติ แล้ววิวจากภาพสวยๆ ของ ชายหนุ่ม สาวสวยของที่โคเปนเฮเกนได้เลยค่ะ ซึ่งการเดินทางมาที่ ท่าเรือในตรง Christianshavn เนี่ยเดินทางง่ายมาก เพราะว่าท่าเรืออันเนี้ยมันติดกับ metro ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินเลย ซึ่งสถานีก็คือสถานีเดียวกันกับกับย่านนี้ก็คือสถานีเอ่อ Christianshavn Metro Station นะคะ ก็เราก็จะไปขึ้น metro Christianshavn ไปที่ต่อไปที่เราจะไปค่ะไป เดี๋ยวเราก็จะนั่ง metro นะคะไปที่ต่อไป แต่เดี๋ยวอยากเล่าเรื่อง metro จริงๆ เพราะว่ามันเป็นอีกเขาเรียกว่า public transportation ขนส่งมวลชนอีกอย่างหนึ่งของที่โคเปนเฮเกนที่สะดวกมาก เพราะอี metro พวกเนี้ยมามาบ่อยมากมาแบบทุกนาทีสองนาทีสามนาทีสี่นาทีอย่างเงี้ยเลยอ่ะไม่เกินคือไม่เกินทุกห้านาทีคุณต้องมีรถ metro หนึ่งหรือสองอันที่ผ่านมาหาคุณนะคะซึ่ง metro เนี่ยข้อเสียของ metro ที่นี่คือสั้นไปนิด เพราะว่าเจตจำนงของมันเนี่ยคือมันต้องการให้อยู่ในส่วนส่วนของ inner city ของโคเปนเฮเกนโดยเฉพาะ ซึ่งในช่วงแรกที่มันสร้างเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนาะโอ้พูดผิดตั้งสร้างตอนปี สองพันสอง ซึ่งตอนแรกสร้างมามีแค่สองเส้นก็คือเส้นที่เส้นเขียวกับเส้นเหลืองคือเส้นแรกเส้นหนึ่งกับเส้นสองหลังจากนั้นน่ะมันก็สร้างเป็นวงแบบนี้ขึ้นมาคือเส้นสามกับเส้นสี่ซึ่งไม่กี่ปีที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูความเด็ดอีกอย่างหนึ่งของ metro ที่นี่ในขบวนรถไฟมันเป็นยังไงไปค่ะ metro ที่นี่นะคะแต่ไม่มีคนขับค่ะคุณคุณดูนี่นี่มีคนขับที่ไหนมันมีสติกเกอร์ติดเหมือนมี control ข้างหน้าก็จริงซึ่งสติกเกอร์อันเนี้ยเด็กจะชอบมาเล่นพวกเด็กๆเด็กน้อยจะมาขับรถอะไรอย่างเงี้ยเล่นซึ่งการไม่มีคนขับที่เนี่ยมารถจะมาตลอดเวลาเลยตรงเวลาแล้วก็ปลอดภัยค่ะเรายังไม่เคยได้ยินถึงการมีอุบัติเหตุจากรถที่ไม่มีคนขับแบบนี้เท่าไหร่เลยด้วยซ้ำไปนะตั้งแต่มี metro มานะคะอ่ะสถานีก็จะหลากหลายแล้วในช่วงหน้าร้อนเนี่ยข้อเสียของ metro ที่นี่หน้าร้อนก็คือมันไม่มีแอร์นะคุณพอมันไม่มีแอร์มันเหมือนเตาอบเลยในเนี้ยแต่หน้าหนาวกำลังดีเหมือนมีฮีเตอร์ส่วนตัวอยู่ในรถ metro ตลอดสถานีอันนี้นะคะที่ฉันจะพาไปดูเนี่ยตรงที่ว่ามันจะมีส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะแล้วบางส่วนของ metro เนี่ยมันจะอยู่บนดินค่ะซึ่งคุณก็จะเห็นณบัดนาวว่าเป็นยังไง
Orientkaj. Toget kører ikke videre. Forlad venligst toget og husk at medbringe alle ejendele.
This train terminates here. Please leave the train and remember to take all your personal belongings with you.
อ่ามีประกาศสถานีทั้งเวอร์ชันภาษา Danish และเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวอะไรก็อ่าไม่น่าจะพลาดว่ามันคือสถานีอะไรเนาะเรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราเดินไปกันค่ะ มาพูดถึงราคาตั๋วดีกว่าค่ะว่า มันเป็นยังไงเนาะคะ การซื้อตั๋วที่นี่ซื้อจากตู้ก็ได้ ใช้ ส่วนใหญ่ต้องใช้บัตรเครดิตในการซื้อนะคะ หรือจะซื้อ ผ่านแอปก็ได้ หรือจะซื้อแบบ card แบบนี้นะคะ เขาชื่อว่า Rejsekort ก็คือ travel card Rejse แปลว่า travel นะคะ Kort ก็คือ card นั่นเอง เป็น travel card ไอ้ travel card แบบเนี้ยให้คุณนึกถึงบัตร บี ที เอส ที่บ้านเราอ่ะ มันสไตล์เดียวกัน คือคุณมีการ์ด แล้วคุณก็เติมเงินเข้าไป หรือคุณจะซื้อแบบรายเดือนอะไรก็ได้ในการ์ดเนี้ยค่ะ แล้วคุณใช้ได้หมด ไม่ว่าคุณจะขึ้นรถบัส คุณจะขึ้นรถไฟ คุณจะขึ้น metro คุณจะขึ้นเรือข้ามฟาก การ์ดนี้ก็อยู่ในนั้นทั้งหมดนะคะ ซึ่งเวลาใช้ก็ไปแปะ ก่อนขึ้นก็ไปแปะไอ้ไอ้แท่นที่เขียนว่าเช็คอิน เมื่อขึ้นเสร็จก็มาแปะออกที่แปะออกไหม ไม่ออก ก็มาแปะออกตรงคำว่าเช็คเอาท์ มันก็จะคิดราคาว่าเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ แบบการ์ดที่เป็นถือแบบนี้ก็ได้ หรือแบบการ์ดในแอปก็มีนะคะ หลากหลายมาก คือประเด็นก็คือจะบอกว่า ถ้าคุณซื้อแบบตั๋วอันเดียวอ่ะ มันอาจจะดูแพง เพราะว่าโซนการซื้อตั๋วราคาต่ำสุดของที่เนี่ยมันอยู่ประมาณร้อยบาท คือยี่สิบสี่โครน ซึ่งมันอาจจะดูแพงนะคะ แต่ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ที่โคเปนเฮเกนหรืออยู่ที่เดนมาร์ก แล้วคุณ ซื้อตั๋วแบบรายเดือนไปทำงานอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันถูกนะ เพราะอย่างดิฉันน่ะดิฉันน่ะบ้านอยู่ในเมือง แต่ที่ทำงานจะอยู่นอกเมืองไปนิดนึง ประมาณว่าบ้านอยู่ บ้านอยู่สยามต้องไปทำงานที่พระจอมเกล้าบางมดอะ ดิฉันเดินทางอย่างนั้นทุกวันในตั๋วเดือน ใช้ได้หมดบัส metro train ได้หมด อยู่ราวๆ คิดนะคะ ถ้าเป็นเงินก็คือประมาณ ห้าพัน บาท ถ้าคิดเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนดิฉัน ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือดิฉันจะใช้เงิน สามเปอร์เซ็นต์ นี้คือหักหักภาษีแล้ว ถ้าไม่หักภาษีคือ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ พูดง่ายๆก็คือแบบ เฮ้ย ดิฉันเสียเงินกับค่าในการเดินทางทั้งเดือนเนี่ย แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อะค่ะ ในขณะที่เอ่อบ้านเราเนี่ยอาจในไทยเนี่ย ดิฉันไม่แน่ใจว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่ของรายได้เราต้องเป็นค่าเดินทาง ซึ่งแน่นอนว่ามากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ และมากกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ไปเยอะด้วยนะคะ คือถ้าเกิดทำให้ราคาของค่าเดินทางรายเดือนน่ะ มันอยู่ในระดับที่น้อยมากๆ เมื่อเทียบกับรายได้เนี่ย มันทำให้คุณนะสามารถมีเงินไปจับจ่ายใช้สอยไปกินชาบูไปนู่นบาร์นี่เศรษฐกิจไหลเวียนนู่นนี่นั่น แทนที่จะเอาเงิน หลายเปอร์เซ็นต์ของรายได้ไปเสียกับค่าเดินทางและไม่เหลืออะไรเลย ไปสำหรับการจับจ่ายใช้สอยให้เศรษฐกิจให้เศรษฐกิจมันหมุนเวียนหรือแม้เป็นเงินเก็บด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่เห็นไหมคะว่าเขาทำให้ต่อให้มันแพงนั้น ราคาของมันเมื่อเป็นรายเดือนถือว่าถูกมาก และ connection ใบเดียวไปได้ทั่วค่ะ ร้อนมากค่ะคุณค่ะ ตอนยิ่งตอนบ่ายเย็นๆเนี่ย คือมันไม่ได้ร้อนตอนเที่ยงนะ มันร้อนตรงช่วงบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยมันเริ่มร้อนมากเลยแล้วประมาณแบบ น่าจะเกือบสามสิบในตอนเนี้ย ซึ่งเราก็จะขอปิดวันนี้นะคะ ด้วยอาหารจานเด็ดนะคะ อาหารจานเด็ดนี้ดิฉันไปค้นพบเมื่อตอนช่วง Thai Festival เมื่อเทปที่แล้ว ร้านของพี่ดีอะ ถ้าคุณจำได้ร้านของพี่ดีเนี่ย เขาทำอาหารขายใน Thai Festival ด้วย แล้วมันมีอันหนึ่ง อร่อยมหัศจรรย์มากก็คือก๋วยเตี๋ยวผัดโบราณ อร่อยแบบจริงๆ ก็เลยแบบขอปิดวัน Summer Day วันนี้ด้วยก๋วยเตี๋ยวโบราณแม่ดีตรงนี้แล้วกัน นี่เรามาอยู่บ้านนางนะ ไปไปดูบ้านนางกัน มาค่ะ เราก็มาดูบ้านนางนะคะ นางอยู่ไหน สวัสดีค่ะพี่ดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
สู่บ้านพี่ดีนะคะ
สู่บ้านพี่ดีค่ะ
ซึ่งเดี๋ยววันนี้นางก็จะทำอย่างที่บอกก็คือก๋วยเตี๋ยวโบราณ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะมีสองเมนูนะคะก๋วยเตี๋ยวเอ่อผัดไทยโบราณกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยค่ะ
และนี่ค่ะคืออะไรนะคะ
ผัดไทยโบราณค่ะ
ผัดไทยโบราณนะคะของพี่ดีนะคะ ซึ่งเนี่ยอันเนี้ยเป็นเมนูที่ขายในงาน Thai Festival แล้วชินนี่กินวันนั้นน่ะชินนี่ติดใจมากก็เลยแบบ เฮ้ยพี่ดีเราทำกันอีกเถอะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นวันปิด One Day in Summer ของ Copenhagen ของชินนี่เลยดีกว่านะคะ
ได้ ค่ะ
จริงๆเนี่ยชินนี่คิดว่าไอ้ผัดไทยก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ย
ค่ะ
มันน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร generation แรกของผัดไทยที่คุณเห็นในปัจจุบัน เพราะว่าผัดไทยในตอนเริ่มต้นน่ะไม่ได้เป็นซอสแบบที่เราเห็น
อ่ะ ว่าใช่
จะเป็นแค่ซีอิ๊วกับกับเส้นประมาณเนี้ย
ใช่ อ่ะ อือฮึ
เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับความเป็นผัดเส้นโบราณแรกๆของไทยเนาะ
ใช่ ถูกต้องมันคล้ายๆกับผัดหมี่นะ
อืม
จริงๆแล้วแต่มันก็ประยุกต์มาแล้วก็เครื่องปรุงมันก็มากขึ้นนะคะ
เออ ใช
แล้วก็มันก็จะได้เหมือนรสชาติออกไปทางผัดไทยด้วย
่
เพราะว่าเอ่อเขาใช้น้ำมะขามเปียก
เออ เออนั่นคือความคล้ายคลึงกัน
ใช่
อ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้นะคะ
ก็นี่นะคะก็มีเส้นเล็กนะคะเอาเอาแล้วพี่อ่ะพี่ดีอ่ะก็มีเอ่อน้ำซอสเอ่อสูตรของพี่ดีเอง
สูตรของนางเองนะคะ
ใช่ค่ะเราก็เอาเส้นเล็กอะมาคลุกๆกับน้ำซอสนะคะแล้ว
จะขายจะขายซอสไหมอนาคต
<laughs> แล้วเราก็เอามาคลุกกับเส้นนะคะแล้วก็มีก็แล้วมันก็จะมีเครื่องปรุงอะหลาย
เออ อืม
เยอะมากนะคะ
มีหมูแดงมีปลาเส้น
มีหมูแดงมีปลาเส้นแล้วก็มีเอ่อกุ้งแห้งมีถั่วลิสง
กุ้งแห้ง อันนี้เป็นกุ้งแห้งที่ฉันเอามาให้ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่อันนั้นตัวอันนั้นตัวใหญ่สำหรับข้าวคลุกกะปิใช่อันนี้
<laughs> อ๋อนี่ต้องเป็นกุ้งแห้งตัวเล็ก อันนี้ก็จะลองชิมนะคะ
ค่ะแล้วก็มีเอ่อหัวไชเท้าสับเอ่อแบบหวานนะคะอืมแล้วก็มีเครื่องเคียงเป็นอ่าถั่วงอกนิดนึง
อารมณ์ หล่น น่ะคือโมเมนต์ที่กินในงานไทยเฟสติวัลกินปุ๊บแบบ อืม มันแบบ
เปรี้ยวหวานมันเค็มคือทุกรสอยู่ในนั้นเลย
อัน อืม อยู่ในปากหมดเลย ครบหมดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
คือแบบดีงามมาก
อือฮึ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ดีนะคะ เดี๋ยวพี่ดีจะทำอะไรนะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย เดี๋ยวไปดูกันว่าก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเป็นยังไงขอบคุณพี่ดีแบบสไตล์แบบคนเดนมาร์กเขาทำเวลาเขาจะ hygge กันนะคะ เขาก็จะมีน้ำผลไม้ <laughs> แล้วก็พูดคำว่า
สกอร์
go นะคะโอเค
โอเคค่ะ วันนี้พี่ดิเปิดเปิดครัวเปิดหม้อให้เลยค่ะ
ก็ แล้วก็เปิดอก เปิดท้อง เปิดพุงทุกอย่างด้วย <laughs> ยังไงก็ติดตามรายการ Hello Denmark แล้วก็ Subscribe ช่อง The Forward ได้นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บาย
บ๊ายบายค่ะ